ครับนี่อยู่ที่ช่องทุกทีมหรือว่า Just Football นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
อ่า
Winner Shop
ว้าว
เป็นร้านรองเท้าสตั๊ดมือสองครับ
เปิดใหม่เลยแต่ว่าข้างๆพี่โตนะพี่โตอยู่ทางฝั่งนู้นเนาะใช่ไหมคะ ว้าว นี่นะ Winning Shop อยู่ถนนสายเดียวกับพี่โตเลย อุ้ยเยอะ ไหนพี่คนขายเขาอยู่ไหน พี่เจ้าของร้านอยู่ไหน
ของเนย์มาร์ที่หนูอยากได้วันนี้แหละ
เนี่ยเหรอ
ใช่นี่คือนี้แหละ ของเนย์มาร์เอาไป
ของเนมาเออปุ่มอันนี้ ปุ่ม multi ปุ่ม multi เล่นได้ทุกที่
ใช่ไม่เจ็บขาด้วย
เจ้
เออมันถูกอันนี้ถูก
ขายของตลอด เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวสวัสดีพี่ก่อน สวัสดีครับพี่ พี่สวัสดีครับ ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับ บุกมา บุกมา อุ้ยพี่หล่อด้วยอ่ะพี่โตครับร้านนี้พี่เขาหล่อกว่านะครับผม พี่ชื่ออะไรครับ ขอโทษครับ
ชื่อม็อบครับผม
พี่ม็อบ
ใช่ครับ
อ่าพี่ อ่าพี่ม็อบมาเปิดนานหรือยังครับนี่
เพิ่งเริ่มขายช่วงประมาณปีใหม่
เอาละเราได้ที่อีกแล้ว
เป็นตัวที่เราคัดมาไม่ได้เอามาซ่อมขายเลยคือตัวพร้อมใช้งานตัวจบบางคู่ยังมีป้ายห้อยอยู่เลยมันจะเป็นตัวแบบถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็นตัวรองในช็อปประมาณนี้
นั่นไง
ยังไม่ได้ใช้งานเลย
เลิศโหยังดีอยู่เลยครับผม
นี้ก็ป้ายประมาณเจ็ดแปดพันแล้วก็ขายสองพันกว่าบาทครับผม
เอาละเอาละได้ที่อีกแล้ว อันนี้พี่ม็อบมีเพจไหมครับ
มีครับ
เพจของอะไรล่ะครับ
เพจ Winning Shop ชื่อร้านเลยนะครับ
อ่า ลองเข้าไปสั่งในเพจก็ได้ถ้าอยู่ไกลใช่ไหมครับเดีย เราอยู่โคราชเราโชคดีนะลูกนะรู้ไหม
เพจนี้เลยนะครับ
นี่ไงโอเคครับพี่ม็อบขอบคุณมากๆเลยฮะ
ตัวธรรมดาแล้วก็ราคาพันต้นๆ
ครับ
พันสองพันสามถึงพันเจ็ดประมาณนี้ครับ
พี่ม็อบนักฟุตบอลเก่าไหมครับนี่
ไม่ใช่ครับ
อ่าชอบทางนี้ชอบทางนี้ชอบทางนี้
เตะเล่นเฉยๆครับผม
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวถ้าสงสัยอะไรจะรบกวนรายละเอียดจากพี่ม็อบพี่ม็อบขอบคุณมากนะครับครับผมพี่ภพมันจ้องเอาไว้แล้วตั้งตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วครับเพื่อนเขาได้ไปแต่วันนั้นแม่ไม่มาเลยไม่ได้อะไร
ได้ครับ
กระเป๋าเงินอยู่นี่ครับผม อ่ะในคู่นี้ที่พี่ภพมองไว้อยู่ ลองหรือยังครับ ในพี่ม็อบดูท่าทางใจดีมาก หล่อมากมาครับผมเอาอีกละ โฆษณาอีกละอันนี้เราก็ไล่ทางมาเลยนะครับตั้งแต่ร้านพี่โตร้านพี่ม็อบมาทางฝั่งทางขวามือนะพ่อเนาะใช่ไหมคะ ถ้ามาจากทางหลังค่ะ
ไม่ก็ติดกันเลย
เออติดกันเลย ได้ไหมครับ ที่ไหนคะคุณพ่ออ่ะพี่ภพได้อีกแล้วครับ ตอนนี้เขาเป็นวัยรุ่นไฟแรงเขาก็จะเน้นไปที่สีแรงๆ เป็นหนุ่มหน้ามนคนชื่อภพ
เอาตั้งสีเหลืองใช่ไหม เอาตั้งสีเหลือง
ท่าทางนี้จะได้ละอ่าถ้าอย่างนี้ในฐานะที่เราอยากจะได้อะไรนะ iPhone เราจะลดสเปคลง เอารองเท้าก็จะเอา iPhone ก็จะเธอเธอเกินไปไหม เธอ
รองเท้าให้
อุ้ย
รองเท้าให้
อุ้ยสงสารนะอ่ะอ่ะให้ให้ให้เร็วๆเดี๋ยวมันหายไปก่อน
เดี๋ยวดู
อ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็สวยพี่ภพเราชอบนะ เวลาที่เราไปเราบอกแล้วว่าเราชอบอะไรที่มันเป็นปุ่มๆแบบ มันมันยังดีอยู่เลยอะ
อืม
นั่นแน่เอาแล้ว มันได้แล้ว
ขอลอง
เฮ้ยแต่อันนี้สวยพี่ภพ
มันติดเลยอะข้อ
เอาแล้วมันไม่ได้ใส่ยากไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ไม่ถึงมันติดเท้าเพียเวลามันวิ่งครับ
อืมเวลายิงลูกโทษมันจะไม่ข้ามคานไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้ยิงข้ามคานบ่อยเป็นเพราะรองเท้า ไม่ได้เป็นเพราะฝีมือเราฝึกฝนเต็มที่แล้วใช่ไหมคะผม อืม
อืม
โอ้ยชีวิตฉันขึ้นอยู่กับผู้ชาย ไหนดูสิคะ เป็นยังไงคะ ระหว่างส้มนั้นกับดำนี้อ่าโหวตดำนี้ครับ คนซื้อโหวตดำนี้ครับผม
อุ้ย
อืมเส้นเลือดกล้ามกล้ามขา ดูอันอื่นไหมครับไปถามพี่มกไหมว่าเท่าไหร่สนนราคาไว้ก่อน
ใช่ไหมครับตัวนี้จะพันแปดห้าสิบครับเป็นตัวรองท็อป
ครับผม พันแปด โอ้ลองท็อป
ขอดูอีกแป๊บนึง
อ่ะขอดูอีกแป๊บหนึ่งครับผมครับครับ
ดูสีดำ
ได้ครับอ่ะวางไว้ก่อนครับคู่สีดำครับเข้าประกวดครับ ส่งเข้าประกวด คือคู่นี้นะครับ แล้วก็คู่นี้ อันไหนใส่สบายกว่ากันครับ
สีดำ
อ่าเพราะว่ามันหุ้มข้อใช่ไหม
อืมสีดำ
จริงๆน้องจะต้องมีคู่ซ้อมคู่เล่นนะคะไม่งั้นพังมาก พี่ภพก็เหมือนกันพังมาก
นี่
อุ้ยนี่สวยพี่ภพ
จะเข้าลูก
ย้อนแสงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้ว
อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ คู่นี้สวย Mercurial
นั่น
หุ้มข้อมันนุ่มนะไม่ยากหรอก คือที่มันจะยากคือมันแข็งแข็ง
ปุ่ม ปุ่มมันดีเลย
เลิศ อันนี้ตัวท็อป มันจะร้อนไหมครับไม่น่าเนาะ
สีดำมันร้อน
หรอ ของพี่ม็อบอ่ะ ไม่รู้จะไปมุมไหนดีแต่ว่าพี่ม็อบจะแบ่งเป็นไซส์ ส่วนใหญ่จะขึ้นไซส์ Japan ไว้นะครับนั่น แต่ว่าในแต่ละไซส์พี่ม็อบก็จะแบ่งให้มันเป็นเอ่อ
ลองพูม่าไหม
ยี่ห้อไปหลายยี่ห้อไป น้องก็มาดูว่า
ยูวินหันมาพูม่าแล้วนะบอกไว้ก่อนเออก็ว่าอยากจะลอง
ตัวเองอยู่ที่ไซส์ไหน
ฮะ ว่าจะลองดู
โพม่าก็สวยนะพี่ภพ
เนี่ย
เอามาจากชั้นไหนจำด้วยนะวุ้ย พี่ม็อบเขาแบ่งแล้ว Mercurial นี่ก็น่ารักดีนะพี่ภพนี่ อันนี้พี่ม็อบบอกแล้วว่าถ้าน้องมาดูข้างหลังข้างล่างนี้ไม่ไม่ใช่เป็นราคาจริงนะคะ ราคาจริงไปถามพี่ม็อบอีกรอบ ถ้านักบอลคนไหนมีพี่สาวสวยพี่ม็อบบอกว่าจะให้ราคาพิเศษ <laughs> อันนี้อะไร พี่ภพพูม่าสวย
สูงมาก
พี่พูม่าคู่นี้สวย วันที่ตั้นกับกับเว็บมาตั้นได้กี่คู่นะคะ
ตอนนี้สองคู่
แล้วเว็บอ่ะ
ได้หนึ่งคู่
เว็บได้มิซูโน่ใช่ไหม แต่คู่นี้ดูจะเข้าทางตัวเองที่สุดใช่ไหมคะ นี่ อันนี้ของเด็กๆ คู่เล็กๆ เบาอ่ะ มันก็เบาแหละเนาะ ไนกี้เนาะ อันนี้พี่ อันนี้ของเวนอมที่เราชอบ เราชอบมากสีแดงเรายิ่งชอบนะ แต่อันนี้เรายังเห็นแค่สีจะได้คู่นี้แหละ คิดว่านะ มันเป็นยังไง แต่ว่าสีส้มอีกแล้ว อ่ะ นั่งรอเขา เรามีหน้าที่เท่านี้แหละ อืม ไป เป็นไงฮะ ความรู้สึกแตกต่างระหว่างสีส้มกับสีดำคืออะไรครับผม
มันเป็นสีดำ
เพราะว่าสีส้มเป็นไงฮะ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าสีดำเขารู้สึกว่ากระชับกว่าใช่ไหม เพราะว่ามันมีหุ้มข้อเหรอ มันหุ้มไหมสีดำอ่ะ เออดีกว่าครับ แล้วก็สีขาวที่พบใส่ตอนนั้นไอ้สีนั้นนะสีเทาไม่ใช่สีขาว ก็หล่อ แต่สีดำดีกว่า จะต้อง
โอเค
ไปซ้อมอีกครับผม อันนี้ร้องไห้จะมาตั้งแต่สามวันที่แล้วแล้วครับ <sighs> ชีวิตพวกเราทำงานหาเงินทำงานหาเงินทำงานหาเงินซื้อรองเท้าหาเงินซื้อรองเท้าทำทำงานวนลูปชีวิตวนลูปครับ
เจ็ดพันแปดตัว
ครับ
ที่มันพูดได้ที่ไหนนะ
พันแปดร้อยช่องคุณภพใช่ไหม
ใช่ครับใช่ไหม
ลดพิเศษให้ด้วยครับบอกว่ามาจากช่อง
นี่ไง นี่ไงการสร้างมิตรภาพมันดีตรงนี้ เราจะไปให้ทั่วโคราชเลยค่ะ เพื่อให้ <laughs> เพื่อให้พี่ๆเขาได้มาแล้วคนที่เราจะต้องลดราคา อ่า อันนี้หนึ่งพันแปดร้อยนะครับ เดี๋ยวโอนโอนได้ไหมคะพี่พี่วังครับครับผมพิธีมอบ รองเท้าคู่นี้จะทำให้ไม่เตะข้ามคานนะคะผม ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ม็อบด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายพี่ม็อบครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่นะครับ เยอะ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 สวยมากด้วย โอเค ในฐานะที่คุณได้คู่ใหม่แล้ว วันนี้คุณจะทำการอุ่นเครื่องคุณจะใส่เลยไหมฮะ
ใช่แล้วเพราะว่ารองเท้าที่นี้อยู่มันขาดแต่มันขาดแค่ข้างนอกเดี๋ยวเอาไปเย็บครับ
อุ้ยนั่งสารเอาไว้ใส่ซ้อมเนาะ อืมนั่นก็
เดี๋ยวถ่ายรูป
อุ้ยต้องถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปครับเชิญครับผมถ่ายรูปครับ นี่นะคะ Winning Shop ดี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 ร้านที่ดี พี่ม็อบน่ารักด้วยนะคะ กว้างขวางเสร็จแล้วปึ๊บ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  นี่แค่นี้ จุดสังเกตก็คือตรงนั้นลานสถานปฏิบัติธรรม โอเค แล้วก็ตรงข้ามมาก็จะเป็นร้าน Winning Shop
แต่ร้านพี่โตของเยอะ
ตอนนี้ร้านพี่โตก็ของเยอะแล้วก็ไม่ได้มานานแล้วนะร้านพี่โต นี่ร้านพี่โตอยู่ตรงนี้
โน่
ไปอีกนิดนึง ก็พอห่างจากร้านพี่โตก็เป็นร้านพี่ ม็อบ ถ้าสมมุติว่าเราจะอยากได้ของที่แบบใหม่ๆเลย ไม่ล้ามากก็ก็มาร้านพี่โต ก็จะอัพราคาขึ้นอีกนิดนึงนิดนึง ไม่เยอะเลยนะ เพราะว่าพี่โตเขาก็
เดี๋ยวติดเลย
พี่โตและผองเพื่อนอุ้ยสต็อกเต็มจ้า เยอะจริงๆ เตรียมแต่เงินไว้นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ แค่นั้นเองนะคะ